ข้อที่ยี่สิบเอ็ดเขาบอกว่าให้ A เป็นเซตจำนวนเต็มที่อยู่ในช่วงนี้คำถามของพี่จิวมีกี่ตัวครับ ตอบอย่างภาคภูมิใจครับ
มี หกสิบเอ็ดตัวครับ
หกสิบเอ็ดตัวเก่งมากครับ เพราะว่าอะไร มีหนึ่งถึงสามสิบคือสามสิบตัว ลบหนึ่งถึงสามสิบ ลบหนึ่งจนถึงลบสามสิบอีกสามสิบตัว มีศูนย์อีกหนึ่งตัว เป็นทั้งหมดหกสิบเอ็ดตัว ถูกต้องครับ งั้นแปลว่า A พี่มีหกสิบเอ็ดตัวครับ อ่ะพี่จิวได้แล้วนะ หลังจากนั้นทำไงต่อ เริ่ม หกสิบเอ็ดตัวนี้ทำไมครับ ถ้าบอกว่าถ้าเซต เอ่อ M อ่ะเป็นสมาชิกของ A เนาะ อ่ะโอเค ก็คือไอ้ M เนี่ยนะ อยู่ในไอ้หกสิบเอ็ดตัวนี้แหละที่พี่บอกไป ให้จุดกราฟของกราฟเนี่ยนะ ที่ทำให้จุดของกราฟนี้ และกราฟไอ้ก้อนเนี้ย มีจำนวนแค่สองจุด หมายถึงว่ามันตัดกัน แล้วมันตัดกันได้สองจุด โอเค ถามว่าในนั้นมีอะไรบ้าง อ๋อ ตัดกันเหรอ เจอคำว่าตัดกัน งั้นแปลว่าพี่แก้สมการเลย แปลว่ามันต้องมีสองจุดที่เท่ากัน งั้นพี่จับมันมาเท่ากันได้เลย พี่จับ y เท่ากับ y เดี๋ยวพี่ไปเขียนข้างล่าง เอ่อ เขียนด้านล่างตรงนี้ก่อน โอเค พี่จับมันเท่ากันแล้วแก้สมการได้เลย พี่ก็ได้ สอง x กำลังสองบวก x บวก สอง m เท่ากับอะไรนะ mx ลบแปด อ่ะ พี่จิวเขียนอย่างนี้ก่อนเนาะ
ถ้ามันตัดกันนี้มันต้องมีจุดที่เท่ากันเลยใช่ไหม
ใช่ จับ ถ้า ถ้ามันบอกว่าจุดตัดกันแปลว่าสองเส้นนั้นมันตัดกัน แปลว่าต้องมีจุดใดจุดหนึ่งที่มันตัดกัน โอเคครับ โอเค พอได้เสร็จปุ๊บพี่ย้ายข้างก่อน m มันคือตัวเลขนะ แต่เราไม่รู้ว่าคือเลขอะไร งั้นพี่ไล่ก่อน อ่า จับย้ายลงมาฝั่งซ้ายให้หมด สอง x กำลังสองบวก x บวก สอง m ย้ายข้างก่อน ลบ mx บวกแปด เท่ากับศูนย์ครับ คราวนี้พี่จิวก็เลยได้ว่าเอา x อยู่กับ x ก่อน อ่ะ พี่ดึง x ออกมาก่อนนะ อ่ะ พี่เอา x ตรงนี้นะ บวก x ลบ mx อ่ะ พี่เขียนช้าๆก่อน ถัดมาไปเลยนะ บวก สอง m บวกแปด เท่ากับศูนย์ แล้วเดี๋ยวเราจัดรูปก่อน โดยการดึงตัวร่วม ดึง x ออก ได้เป็น หนึ่ง ลบ mx อ่ะ เป็นพาร์ทตัวเลขกับตัวเลข ตัวแปรกับตัวแปรครับ คราวนี้จะต้องใช้ความรู้ที่มันบอกว่าตัดกันสองจุดเท่านั้น คำว่าสองจุดเท่านั้นแปลว่าอะไร แปลว่าเดี๋ยวเราต้องใช้สมการที่ชื่อว่า เอ่อ เดี๋ยวจากตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังก่อน มัน มันคือการแยก factor ละ แยก factor แบบติดตัวแปรก่อน แยกยังไง เดี๋ยวบอก อ่ะ ถึงแล้วนะ จากสูตร x เท่ากับเลยนะ ไปแยก factor ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เนาะ ส่วน สอง เอ เดี๋ยวพี่จิวขอเขียนตรงนี้ก่อนนะ เขียน เขียนความหมาย a b c ให้ก่อน ส่วน สอง เอ โอเค มันมาจากตรงนี้ ax กำลังสองบวก bx บวก c อ่ะ เดี๋ยวให้เวลาจดก่อนนะ ถ้าใครจำได้ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ แต่พี่จะใช้สูตรนี้ในการทำ แต่เดี๋ยวพี่อธิบายความหมายก่อน เมื่อกี้เขาพูดว่าแค่สองจุดอืมเดี๋ยวเราต้องไปหา ว่าสองจุดนั้นคือเลขอะไรหรอ เสร็จนะโอเค เรียบร้อยต่อมาพี่พี่ไล่ต่อนะ ถัดมาครับ พี่ครับ จากตรงนี้เมื่อกี้พี่ได้ x แล้วใช่ไหมเป็นลบ b งั้นพี่แทนค่ากลับเวลาแทนค่าเดี๋ยวก่อนที่จะแทนค่าพี่อธิบายก่อนเมื่อกี้มันบอกว่ามีสองจุดสองจุดในที่นี้เดี๋ยวลองดูนะบนหน้าจอดีๆความหมายของสองจุดแปลว่าอะไรต้องมีสองคำตอบสองคำตอบในที่นี้คือดูไง บวกลบสมมุติถ้าตรงนี้พี่จิวได้สมมุติคิดเลขมาได้หนึ่งใช่ไหมแสดงว่าอะไรก็จะมีคำตอบหนึ่งคือลบ b บวกหนึ่งกับลบ b ลบหนึ่งป่ะ ถูกไหมแล้วก็ส่วนด้วย สอง เอ อะไรก็ว่ากันไปอ่ะโอเคอันนี้เขาเรียกว่าสองคำตอบถูกต้องครับแปลว่าไอการที่การที่มันมีสองคำตอบเดี๋ยวค่อยว่ากันนะแต่ถ้าสมมติพี่จิวบอกว่าก้อนเนี่ยคิดออกมาปุ๊บได้รูทศูนย์รูทศูนย์ก็คือศูนย์ป่ะ รูทศูนย์ก็คือศูนย์แสดงว่าถ้าอย่างนี้แปลว่าอะไรลบ b บวกลบศูนย์ ส่วนด้วย สอง เอ แสดงว่านี้มีกี่คำตอบคำตอบเดียวป่ะเพราะว่าบวกลบศูนย์ก็คิดทิ้งดิแปลว่านี้หนึ่งคำตอบโอเคครับแล้วการที่เมื่อกี้พี่พูดอย่างนี้แปลว่าบ่งบอกว่าอะไรบ้างต้องคิดในรูทครับโดยที่ ถ้าเราต้องการสองคำตอบใช่ไหมอ่านี่พี่เขียนเพิ่มเติมให้นะโดยที่ถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เราเอาในรูทนะถ้าคิดเลขออกมาปุ๊บได้เท่ากับศูนย์ แสดงว่า มีหนึ่งคำตอบ หนึ่งคำตอบเมื่อกี้คืออะไรนะสมมติตรงนี้เป็นเลขศูนย์ใช่ไหมบวกลบศูนย์ลบ b บวกลบศูนย์บวกศูนย์ลบศูนย์ก็มีค่าเท่ากันแสดงว่าเนี่ยคำตอบที่ได้มีแค่คำตอบเดียวเท่านั้นโอเคแต่ถ้ากรณีที่เมื่อกี้น้องๆบอกว่าลบ b บวกลบถ้า ในรูทนะต้องมากกว่าศูนย์เพราะว่าถ้ารูทติดลบหาค่าไม่ได้ถ้ามากกว่าศูนย์แสดงว่ามีสองคำตอบก็คือคำตอบฝั่งหนึ่งเป็นบวกกับอีกฝั่งหนึ่งเป็นลบนะครับ
อืม
โอเค
มันมีมากกว่าสองคำตอบได้ไหมฮะ
ไม่มี เพราะนี่มันกำลังสอง ถ้ากำลังสูงสุดเป็นกำลังอะไรอันนั้นคือคำตอบตามจำนวนนั้นถ้าเป็น x กำลังสูงสุดเป็นกำลังสี่แสดงว่าฟอสจะมีสี่คำตอบแต่ในสี่คำตอบนั้นอาจจะซ้ำกันก็ได้ อ่าฮะ แล้วในกรณีถ้าสมมติ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี อ่ะน้อยกว่าศูนย์ ตอบเลยว่าไม่มีทางเป็นไปได้ไม่มีคำตอบเพราะว่าหาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้หรือไม่มีคำตอบ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตย้ายแทนละกันตรงนี้ ที่มันเต็ม อือฮึเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ความหมายตรงนี้เสร็จปุ๊บจบแล้วเดี๋ยวเราไปคิดก่อนต้องการสองคำตอบใช่ไหม งั้นเราสนใจแค่ตรงนี้กรณีนี้เลยนะครับ อ่ะโจทย์ต้องการ ต้องการอะไรนะสองคำตอบ โอเคเพราะฉะนั้นพี่จิวก็เลยได้เป็น b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มากกว่าศูนย์ครับ ก็เดี๋ยวไปแทนค่าต่อ x ไม่ต้องเอามาใช้นะ x ก็คือแค่บ่งบอกว่าใครคือ a ใครคือ b ใครคือ c ตัวไอตัวเลขเนาะอ่ะเริ่ม b ของเราคืออะไรนะหนึ่งบวกลบ m เนาะ ทั้งหมดกำลังสองลบ สี่ a คือเท่าไหร่ a คือสอง c คือ สอง m บวกแปดมากกว่าศูนย์ โอเค ต่อมาเดี๋ยวคุณกระจายต่อเดเบิร์ต่อครับเริ่ม กำลังสอง หนึ่งลบ m กำลังสองได้เลยเริ่มเลยนะหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังลบ สอง m บวก m กำลังสองครับ แล้วก็ลบอะไรนะลบแปดปะ ลบเอ่อแป๊บนึงพี่ขออนุญาตเขียนเลย อันนี้เป็นลบแปดเนาะแล้วกระจายเข้าเลยนะพี่ขอกระจายเข้าเลยนะ สิบหก m ลบหกสิบสี่ มากกว่าศูนย์ หลังจากนั้นพี่จิวคิดต่อ m กำลังสองลบ สิบแปด m ลบหกสิบสามมากกว่าศูนย์ ใช่ไหมวะแป๊บนึงนะ โอเคถูกละ แยก factor ให้พี่ ได้ไหม อะไรคูณกันได้ลบหกสิบสาม
ยี่สิบเอ็ดสาม
โอ้โห อะไรเป็นบวกอะไรเป็นลบครับ
เอ่อยี่สิบเอ็ดลบ
บวกสามโอเคถูกครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง แล้วก็จับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์แล้วก็วาดเส้นจำนวนต่อเดี๋ยวเราได้ m แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเช็คในในในช่วงใน choice ต่อเนาะ เอ่อตรงนี้พี่จิวได้เป็น m ลบยี่สิบเอ็ดเท่ากับศูนย์ใครลัดได้ลัดเลยนะ m บวกสามได้เท่ากับศูนย์ m เดียวได้ ยี่สิบเอ็ดกับ m เดียวได้ลบสามครับ อ่าเดี๋ยวเราไปวาดช่วงเนาะมากกว่าเรียงจากน้อยไปหามากก่อน เอ่อช่วงมากกว่าแสดงว่าสตาร์ทกำลังสูงสุดเราเป็นกำลังบวกก็ต้องเป็นบวกลบบวกช่วงมากกว่าแปลว่าเอาช่วงบวก โอเคคำตอบของพี่จิวก็คืออยู่ในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปนั่งไล่เลข แต่มันเป็นโป่งนะแปลว่าไม่เอาลบสามพอดีนะครับไล่เลขดีๆเนาะเอาว่ามีทั้งหมดกี่ตัว อ่ะเวลาไล่เลขพี่จิวนับนับนับนิ้วเลยก็ได้แล้วแต่เราใครจะนับนิ้วไล่เลยก็ได้แต่เดี๋ยวพี่โชว์อีกวิธีหนึ่งในการไล่ ไล่เองก็ได้เลยทุกคนมีความสามารถของตัวเองอยู่แล้ว
เราไม่ตอบเลยปะ
ก็รวมเสร็จแล้วตอบ
เล่นต่อไปก่อนเลย
ไม่ได้
กู เอา
อ่ะเดี๋ยวรอตรงนี้ก่อนนะ
สามหกวะ ได้สามหกวะ
ถูกหน้าสามหกน่าจะใช่โอเค
สามหก
อ่ะไล่เลขกันเลยนะ
ยี่สิบเจ็ด
สี่
ลบสามไม่เอานะต้องเริ่มตั้งแต่ลบสี่ไปนั่นเรื่อยแต่พี่จิวจะใช้วิธีนี้คูณเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวรอ
ผมเวลาสอบเนี่ยผมยืมนิ้วคนข้างๆที่สอบได้ไหมครับเนี่ย
สามสอง
เย้
นิ้วเท้าไหมเออ
ยืมนิ้วครูเนี่ยเออจะได้หม้อเขาด้วยหน่อยเออ ครูครับมีแฟนยังครับเออ
<laughs> ตัวดีเลยสัส
โอเคครับอ่ะต่อครับมาดูต่อพี่แล้วเวลานับนับไงทั้งหมดมันสิ้นสุดสามสิบตัวใช่ไหมงั้นพี่ดูฝั่งลบก่อนฝั่งลบเราเริ่มจากอะไรนะลบหนึ่งจนถึงลบสามสิบมีทั้งหมดเท่าไหร่สามสิบตัวแต่ในที่เนี้ยเอาหมดไหมเกือบหมดมันเอาแค่เอ่อหักออกเมื่อกี้มีสามสิบตัวใช่ไหมหักอะไรออกลบหนึ่งลบสองลบสามป่ะ ลบไปสามแปลว่าพี่ได้ละอ๋อยี่สิบเจ็ดตัวนับอย่างนี้แทนก็ได้ ถัดมา ยี่สิบเอ็ดโอ้โหพี่แม่งปวดหัวเลยว่ะงั้นอันนี้นับนิ้วได้ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ามันถึงแค่สามสิบใช่ไหมก็จะบอกว่าเอาสามสิบลบยี่สิบเอ็ดก็ได้เหลือเท่าไหร่เหลือเก้าแต่เวลานับนิ้วอย่าลืมนะระวังนับดีๆนะระวังพลาดนะ ระวังพลาดยังไงเดี๋ยวดูก่อน ตัวแรกเมื่อกี้พี่จิวบอกว่านับอันเนี้ยอันเนี้ยลบเลขกันได้พอดีเพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่มีตัวมันเองก็คือยี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นตอบเก้าได้เลยนับยี่สิบสองเป็นหนึ่งยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบโอเคเก้าตัวอันนี้นับนิ้วได้ไม่ไม่ยังไหวอยู่โอเคครับรวมกันทั้งหมดตอบเลยสามสิบหกตัวครับ จบ เรียบร้อย